สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง หรือ สวพส ให้ความสำคัญกับการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากงานวิจัยไปพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชนบนพื้นที่สูง ตัวอย่างพื้นที่ดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จแห่งหนึ่งคือ โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง แม่แฮหลวง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งครอบคลุม 9 กลุ่มบ้านของชนเผ่าปกากยอ ได้แก่ ขุนหาด แม่แฮหลวง แม่แฮน้อย ปิตุคี ห้วยตองหลวง ห้วยตองน้อย ห้วยโค้ง ห้วยปูหลวง และห้วยปูน้อย ในอดีตชุมชนดำรงชีพด้วยการปลูกข้าวไร่หมุนเวียน ข้าวนา หาของป่า และเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภค ด้วยเหตุนี้ สวพส จึงนำงานวิจัยการปลูกกาแฟ เสาวรส และอะโวคาโดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาส่งเสริม รวมถึงการรวมกลุ่มจำหน่ายสินค้า และการยกระดับบทบาทสตรี ส่งผลให้ทุกครัวเรือนณปัจจุบันมีอาชีพที่หลากหลายและสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม แนวปฏิบัติที่สำคัญที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและยังคงปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติ คือระบบการปลูกและจัดการแปลงกาแฟร่วมกับป่า ประกอบด้วย 1. การเลือกเพาะต้นกล้าจากพันธุ์ที่มีลักษณะดี เหมาะสมกับพื้นที่ 2. การขุดหลุมขนาด 30 x 30 x 30 เซนติเมตร ระยะปลูก 2 x 2 เมตร 3. การใส่ปุ๋ยหมักบำรุงต้นให้แข็งแรงสมบูรณ์ และ 4. การควบคุมทรงพุ่ม แบ่งเป็น กาแฟปลูกใหม่ ให้เลี้ยงลำต้นเดียวและไว้ความสูงตามต้องการ กาแฟอายุ 4-10 ปี ให้ตัดกิ่งแห้งที่ไม่ให้ผลผลิตทิ้ง กาแฟอายุ 11-15 ปี ให้ตัดยอดเหลือ 160 เซนติเมตร และตัดกิ่งแห้งที่ไม่ให้ผลผลิตออก รวมถึงตัดปลายกิ่งแขนงที่ 1 เพื่อกระตุ้นการแตกแขนงใหม่ กาแฟอายุเกิน 15 ปี ให้ตัดทรงพุ่มออกทั้งหมด หรือเหลือส่วนโคนความสูง 30-50 เซนติเมตร โดยเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ ตำแหน่งตรงข้ามกันจำนวน 2-3 กิ่ง เพื่อฟื้นต้นใหม่ กล่าวได้ว่า งานวิจัยของ สวพส เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาชุมชนบ้านแม่แฮหลวงทั้ง 9 กลุ่มบ้าน ได้รับความรู้ในการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ห่างไกล ทุรกันดาร และเคยพบปัญหาการปลูกฝิ่นมาก่อน
โอเคใช้ได้นะครับ ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับอย่าไว้เยอะไว้แค่หน่อเดียวก็พอ
อ๋อไฟบ่ได้เลย
เพราะไม่งั้นต้นมันจะเล็กรีบผลิตเอาไว้หน่อเดียวพอ ต้นละหน่อ ต้นมันเล็กๆอย่างเงี้ยครับเนาะถ้าต้นใหญ่เอาไว้สองหน่อได้